ต้องบอกเลยว่ามีกระแสดราม่าไม่จบไม่สิ้น ภายหลังนักร้องเสียงนุ่มหนุ่มกะลา ออกมาเปิดใจยอมรับว่าเจ้าตัวแยกกับครอบครัวมา สอง ปีแล้ว และเตรียมหย่ากับภรรยาจูน ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ ถึงประเด็นที่เจ้าตัวมีสาวคนใหม่ ซึ่งสาวคนนั้นมีสามีอยู่แล้ว ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เพจดังได้ออกมาโพสต์แฉว่านักร้องหนุ่มมีสาวปริศนา และลูกสาวอีกคนด้วย ล่าสุดหนุ่มกะลาได้เดินทางไปเล่นคอนเสิร์ตณผับแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โดยตอนหนึ่งของการเล่นคอนเสิร์ต หนุ่มกล่าวว่า ตอนแรกคิดด้วยซ้ำว่าผมจะกล้ามองหน้าคนดูไหม ผมจะต้องทำตัวแบบไหน และก่อนจะมาเล่นคอนเสิร์ต ได้ยินข่าวจากผู้จัดการว่า บางร้านเริ่ม cancel งาน บางคน cancel โต๊ะผม ผมไม่คิดว่าวันนี้จะมีคนดูด้วยซ้ำ ไม่ว่าอะไรก็ตาม คุณคือรอยยิ้มแรกในช่วงนี้ของผมครับ ท่ามกลางเสียงตะโกนจากแฟนคลับที่ให้กำลังใจ ส่วนประเด็นที่เพจดังโพสต์แฉ คงต้องรอให้เจ้าของเรื่องตัวจริง ออกมาชี้แจงด้วยตัวเองอีกครั้งอย่างชัดเจนค่ะ